ให้ใจเท่าไหร่ก็ไม่พอ คุณเคยสังเกตตัวเองป่ะว่าคุณเป็นผู้นำที่ให้ให้แล้วก็ให้แล้วก็ให้ให้ทั้งใจเลยนะ แต่สำหรับลูกน้องคุณหรือทีมงานคุณเขารู้สึกว่าเขาไม่พอ และทั้งเขาไม่ชอบคุณด้วยในหลาย ๆ เรื่อง เพราะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมบอกให้เลย บางทีเราให้เขาในผิดจุด ในผิดอย่างที่เขาอาจจะไม่ต้องการเท่าไหร่ก็ได้ บางคนหัวหน้าบางคนให้เงิน ให้สถานที่ที่ดีในการทำงาน แต่ให้แค่นั้นแหละ คิดว่านั่นแหละเพียงพอแล้ว และถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ให้เงินมากขึ้น แต่ผมบอกให้เลยนะครับ มันบางทีให้เงินอย่างเดียวไม่เพียงพอ บางคนอาจจะต้องการการชื่นชม บางคนต้องการการใส่ใจ การดูแลใจ การพูดดีๆด้วย การให้เกียรติกันและกัน ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าลูกน้องคุณน่ะเขาต้องการอะไร และให้ใจในสิ่งที่เขาต้องการได้ ไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากให้อย่างเดียว นั่นแหละครับคือการใส่ใจที่เพียงพอกับคนคนนั้นหรือองค์กรในชุมชนของคุณ เมื่อคุณให้ใจเป็น คนเขาก็จะรู้สึกดีในสิ่งที่คุณให้อย่างแท้จริง ถ้าคุณรู้ว่าให้สิ่งที่เหมาะสมกับเขาจริง ๆ ผู้นำที่ดีให้เป็นรู้ใจคนเป็น แล้วก็สร้างบารมีเป็นอย่างแน่นอน ผม Albert จาก Albert Academy ครับ ผู้นำลงมือทำเต็มร้อยครับ